สวัสดีครับ อยู่กับ Chill Trading นะครับ ก็เดี๋ยวมีวิเคราะห์เหมือนเดิมเนาะ ทอง BTC น้ำมันนะครับ ส่วนทองเนี่ยเรามาที่ทองก่อน ทองตอนนี้มันขึ้นอยู่นะ ไม่ใช่ที่ที่เราจะไป sell มันนะเนี่ยดู time frame day ขึ้นมากี่วันแล้วเนี่ย ขึ้นมา 1 2 3 4 5 วันติดๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องนะที่จะอยู่ๆจะไปสวนเขา 4 ชั่วโมงก็ยังขึ้นแน่นๆอยู่นะ ทีเนี้ย 4 ชั่วโมงเนี่ยโครงสร้างเขาเปลี่ยนนะทุกคน <coughs> โครงสร้างเขาเปลี่ยนนะครับ low ที่เขาจะหลุดเนี่ยที่มีโอกาส แบบว่าหลุดลงมาแล้วเราต้อง buy เอ้ยเราต้อง sell เลยเนี่ยคือช่วงนี้ 90 ก็คือจะเท่ากับว่ามันจะพังโครงสร้างลงไป โอเคไหมทีเนี้ย ถ้าเราจะเล่น buy มีโอกาสที่เราจะได้ buy แถวแถวนี้ เนี่ยแถวเนี้ยน่าจะมีโอกาสอยู่ แต่เดี๋ยวดูอีกทีว่า จะได้ buy สวยๆตรงนี้ไหม มีตรงนี้อีกที่หนึ่ง เป็นโซน buy นะครับเป็นโซน buy ทีเนี้ยผมอะ คาใจตรงนี้มากเลยเพราะว่า ตรงเนี้ยมันยัง ไม่ชัด ไม่ชัดในที่นี้หมายความว่าตรงเนี้ยมันยังใช้ไม่ชัดนะ ระวังนิดนึงแล้วกันผมกลัวมันจะหลุดนี่ลงนี่แล้วเอานี่หรือลงมาหลุดนี่แล้วเอาแค่นี้ก็ได้ เพราะงั้นตรงนี้เราอาจจะต้องตีอย่างนี้ไว้ก่อนให้รู้ไว้นะครับว่ามีโอกาสขึ้น ไปดูใน1ชั่วโมง1ชั่วโมงเนี่ยชุดนี้ขึ้นไปถูกไหม ใน1ชั่วโมงเนี่ยจะมีโซนนะครับโซนนี้ถูกใช้ไปแล้วเนาะโซนนี้ถูกใช้ไปแล้วนะครับ75แล้วก็จะเหลือตรงนี้อีกที่หนึ่ง แต่อันเนี้ยไม่สวยผมไม่ค่อยชอบอันนี้เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็ต้องตีไว้ นะครับแล้วก็มีชุดนี้อีกอันหนึ่ง ตีเฝ้าระวังไว้เนาะ ทีเนี้ยใน1ชั่วโมงอ่ะ ถ้าเราอยากบายกันจริงๆอ่ะเอาใกล้ที่สุดที่เราเห็นนะจะมี1ที่กับ2ที่ตรงนี้ถูกไหมครับ ทีนี้ไอ้1ที่2ที่ตรงนี้มันสวยเพราะว่า1นะครับมันมี stop hunt มาให้2ตรงนี้มันมีโซนมันเป็น demand นะ เป็น demand 3นะครับโซนตรงนี้อีกที่หนึ่งตรงนี้สวยก็จะเป็นโซนสุดท้าย มันก็จะเป็นโซนสุดท้ายพอดีโซนสุดท้ายที่ว่าพอหลุดชุดนี้มาเนี่ย พอหลุดตรงเนี้ย เราจะพิจารณาที่จะเล่นเด้ง sell บ้างแล้วเพราะว่าโอกาสที่เขาจะลงมาแบบเนี้ยสมมุติว่าหลุดนี่เนาะสมมุติว่าหลุดนี่เด้งแล้วหลุดลงมาเนี่ยอันเนี้ยมีโอกาสแหกสูงนี่ก็น่าจะแหกสูงนี่ก็แหกสูงมีโอกาสจะได้ถึงตรงเนี้ย เลนส์มันไกลนะครับประมาณ 4,000 จุดอะเราต้องหาช่องเข้า sell ไปก่อนเนาะ นะครับแต่หลักๆคือเราก็จะเน้นย่อ buy เป็นหลักเวลาเล่น sell ก็แบ่งเข้าดีๆเพราะว่าเราสวนเทรนโอเคไหม ทีนี้มาดูใน15นาทีนะครับ15นาทีเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ ดู 15 ไปนั่งเล่น 5 ดีกว่า นั่งเล่น 5 นาทีคุ้มกว่า สังเกตไหม พอมันเป็นเทรนเนี่ย เวลาเขาขึ้นเนี่ย เขาจะขึ้นทำเหยียบหัวขึ้นไปเห็นไหมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบเนี้ยน่าสนใจตรงที่ว่าถ้าเราจะเล่นเนี่ย เราดูเราเห็นแล้วว่าโอเคชุดนี้เขาเคลียร์ stop hunt เข้านี่ มันยังเหลือโซนนี้ติ่งอยู่นิดๆ มีโอกาสที่จะหลุดนี่แล้วเอานี่ก็ได้นะ มีโอกาสเหมือนกันนะ เพราะว่าหัวตรงนี้น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะตีโซนเอาไว้ ให้เล่นเร็วๆได้ทีหนึ่ง อาจจะถ้าได้ตรงนี้ก็พยายามถือให้ถึง high เพราะ SL มันไม่ไกลนะ SL มัน 52 ใช่ไหม มันจบแค่ประมาณ 50 หรือ 49.5 นะครับ นี่คือ stop loss นะ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือบริเวณ 48 ตรงนี้ ถ้าโดน 2 ชุดเนี้ย ตรงนี้ต้องดูดีๆละ เพราะว่า เห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม มันก็เป็นหัวเก่าเหมือนกัน ก็มีโอกาสลงมาเหยียบ แต่ชุดนี้เหยียบไปแล้วนะครับ ให้เหยียบอีกอาจจะไม่สวย อาจจะรอข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะ เพราะงั้นตรงนี้จะทำแผนไว้ให้ 2 ที่ เป็นโซน demand ใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้ใน 1 นาที เรามาดูกันใน 1 นาที ใน 1 นาทีเนี่ย ตรงนี้ก็มีโซน ตรงนี้ก็น่าสนใจ เห็นไหม อันเนี้ยขอเป็น stop hunt นะครับ ในเมื่อเขายังขึ้นอยู่ เราก็ bye bye ไป สวยที่สุด โอเคไหม เล่นตามเขาไปก่อน เขายังไม่บอกว่าจะลง เราก็ไม่ต้องรีบ เราไม่จำเป็นต้องไปสวนเขา เห็นไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสูงปี๊ดป๊าดเลย ทีนี้จะพาไปแกะจังหวะนะครับ ที่พาเข้าเมื่อวานในกลุ่ม คือจุดนี้ นี่ตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่สิ อยู่ไหนเนี่ย นี่หรือเปล่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อ นี่เจอแล้ว ตรงนี้วันที่3นะครับ เมื่อวันก่อน คือตรงเนี้ย ถ้าเราดูใน1ชั่วโมง ถ้าเราดูใน1ชั่วโมงตรงเนี้ย ในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มของ Chill Trading เนี่ย ตรงเนี้ย ผมจะมีโซนไว้ให้ตรงนี้ละ SL ประมาณ 2806.5 เขาลงมาแย่ๆปิ่มๆ แล้วเราก็จะถือกันขึ้นไป ซึ่งพอเขาขึ้นให้เราแล้วเนี่ย จังหวะเมื่อวันก่อนก็จะไม่มีละ แล้ววันที่4อีก วันที่4เราก็จะมีจังหวะอีกแค่ทีเดียว ก็ช่วงประมาณบ่ายสอง นี่บ่ายสองอยู่ตรงนี้ อ้าว ขอโทษทีผิดที่ไม่ใช่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ 2706.5 คือ stop loss ชุดนี้ ขึ้นไปแล้วนะครับ เราก็ถือกันขึ้นมาแล้ว ทีเนี้ยใน1ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเราดูเนี่ย ตรงนี้มันไม่มีโซนให้เล่นเนาะ เพราะงั้นตรงนี้ถ้าลงมาผมกลัวว่ามันจะหลุดนะ มันอาจจะมาเอาข้างล่างก็ได้ แต่ range มันค่อนข้างไกลละ ระหว่างเอาขึ้นกับเอาลงเนี่ย range มันค่อนข้างไกลละ ผมก็เลยมองว่า ถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นไปให้สุดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยลง ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยรอ buy ก็ได้ ไม่ต้องรีบ เล่นตามจังหวะไปก่อน ถ้ามันยังขึ้นเป็นเทรนแบบนี้ไปอีกจนถึง 2,900 หรือ 3,000 หรือมากกว่านั้น หรือน้อยกว่านั้นยังไงก็แล้วแต่ เราสามารถเล่นตามเทรนใน 1 นาทีหรือ 5 นาทีได้ โอเคไหม ก็คือเหยียบหัวไป เหยียบหัวแล้วเล่นไป แค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้สำหรับน้องทอง ต่อไปไปดู BTC ครับ BTC เมื่อวันก่อนทำแผนไว้ให้ตรงนี้ ก็เหยียบ ก็ทิ่ม แล้วก็ขึ้นเนาะ ทิ่มโซนแล้วขึ้น ตอนเนี้ยก็รออยู่ว่าจะมาทางไหน มันยังเล่นไม่ได้ มันมีกรอบบนกับกรอบล่างถูกไหม ถ้ามาทรงเนี้ยก็มองว่าโอเค ถ้ามีโอกาสได้เล่น sell ก็เล่นก่อน แต่อาจจะต้องรอเขาเด้งขึ้นมาก่อนนะ เพราะว่าจุด stop loss sell ที่ดีที่สุดคือบนหัวนี้ 102,700 นี่คือจุด stop loss sell ที่ดีที่สุด ตรงนี้เดี๋ยวให้เขาหลุดมา เพราะมันอยู่กลางกรอบถูกไหมครับ เรามีรอ buy อยู่ข้างล่างใน 1 ชั่วโมงเนาะ ถ้าเราดู 4 ชั่วโมงเนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า อ๋อ โอเค มีนี่ มีนี่ มี demand ใหม่เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ ไอ้ demand ใหม่ใช้ไปยัง ยัง ตีไว้ เผื่อเข้า เผื่อเข้าก็จะได้เล่น โอเคไหม นะครับ ประมาณนี้เลย แต่งโซนไว้ก่อน เผื่อเข้าก็จะได้เล่น ไกลเว้ย หดหน่อยเว้ย โซนสีฟ้าข้างล่างตรงนี้ที่ทำแผนเอาไว้ให้ก็จะลบออกนะครับ หรือใครอยากรวบทีเดียวก็ได้ เพราะว่า stop loss make sense ที่สุดเนี่ย มันจะไกลนิดนึง แต่ BTC เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ก็คือ 95,000 นะครับ 200 ตรงเนี้ยถ้าเข้า มันต้อง stop loss ที่ make sense ที่สุด มันจะอยู่ที่ 91,400 มันจะไกลนิดนึง เพราะฉะนั้นต้อง MM ให้ดีนะครับ MM ให้ดี จริงๆแผน BTC ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วแหละ เพราะว่ามันก็แผนเดิม ต่อไปน้ำมันนะครับ น้ำมันก็มันลงอยู่ เห็นไหม มันลงอยู่ เนี่ยขนาดเอา trend line ประกบมันยังลงอยู่นะครับ แล้วก็มีช็อตที่หลุด trend line มา ก็คือช็อตนี้ พอหลุด trend line มาเสร็จช็อตนี้หลุด low ถูกไหมครับ พอช็อตนี้หลุด low เนี่ย ก็ต้องขยับ trend line ออก แต่ก็ยังคงลงอยู่ ยังคงลงอยู่ ทีเนี้ยสิ่งที่อยากได้คืออยากให้เขาเด้งมาเอา supply แถวๆเนี้ย แล้วก็ค่อยลง แล้วก็ค่อยลงนะครับ ทีนี้มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง อยู่ตรงนี้ให้เราได้เล่น กับ น้ำมัน โซน buy ก็หลุดไปแล้วนะ โซนแรกคืออันนี้หลุดไปแล้วนะครับ buy แล้วมันไม่ขึ้น สิ่งที่เห็นตรงนี้มี pull อยู่อันหนึ่งใน 15 นาทีเนาะ มี pull อยู่อันหนึ่ง ขอดู 1 ชั่วโมงด้วย อ่ะ มี pull นะครับ มี supply ชุดนี้เคลียร์ ชุดนี้ลง ชุดเนี้ยเราต้องรอให้เขาเด้ง แต่เด้งชุดเนี้ยจะถึงไหน แค่นั้นเอง ตรงนี้มี pull มี supply อยู่ในเนี้ยแน่ๆแหละ ใน 15 นาที อ่ะ มีอยู่อันหนึ่ง ถูกไหมครับ ใน 15 นาที ช็อตนี้ก็ติด demand ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็ไม่เด้งสักที ก็ยังไม่เลือกทางเราก็ไม่รีบไง ถูกไหม พอไม่รีบไม่เลือก เราก็ไม่รีบไม่เล่นก็ได้ ทีเนี้ยถ้าเรามาดูใน 5 นาทีเนี่ย น้ำมันเนี่ย มันก็ยังไม่ได้บอกทรงว่ามันจะไปทางไหน เขาอาจจะรอข่าวเกี่ยวกับน้ำมันอะไรสักอย่างอยู่นะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวน่าจะได้เล่นเอง ช่วงนี้ก็จะนิ่งๆเนืองๆอยู่ เดี๋ยวรอลุงทรัมป์ประกาศนโยบายชัดๆสักดอกก็น่าจะรู้เรื่องแล้วล่ะ อ่ะ วันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ เพราะมันไม่มีอะไรอัปเดตแล้วครับ ยกเว้นทองคู่เดียวเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ